อ่าครับ วันนี้ก็มาถ่ายเกี่ยวกับกิลนะครับ เอาเอา ใครวางอีกเนี่ย คนนี้นะครับ หัวหน้ากิล ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว เมื่อกี้นี้ นี่ลองนะครับ ลอง นี่ลอง ลองกิล นี่ใครก็ไม่รู้นะครับ เกียนนะครับ เกียน ส่วนผมนี่ก็ ลองกิลนะครับ ผมก็ลองกิลเหมือนกันครับ ลองกิลเหมือนกันครับ ก็มาดูในกิลในส่วนของในกิลกันดีกว่าครับ ก็นี่ครับ ก็ยังสร้างกันไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ในเซิร์ฟ เอ็ม ซี ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู นะครับ ถ้าอยากเล่นเดี๋ยวจะให้ ไอ พี ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ อ๋ออ๋อ อือหือ อือ อือหือ ตายไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้จะตาย จะตาย มันฆ่าหมูกันอยู่ฮะ ฆ่าหมูหรือฆ่ากันก็ไม่รู้ครับ ครับ เกิดศึกกันเกิดขึ้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ อ่านี่ครับ เกียนนะครับ เกียน นี่ก็จะเป็นวาร์ปของกิวนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านของผมเองนะครับ นี่นะครับ ก็ยังสร้างไม่เสร็จเท่าไหร่ ก็จะเห็นกิลด้วยนะครับ ครับ ส่วนนี้ก็หัว ที่ได้จากการ ฆ่าคนนะครับ หรือเก็บได้อะไรพวกนี้นะครับ ดรอปได้อะไรพวกนี้นะครับ ครับ โอ้โห ธนู ก็ขอจบ การถ่ายคลิปเท่านี้ครับ ครับ ครับ